ตลอดการเดินทางของชุดอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่แบ่งกำลังเป็น2ชุดชุดละ10คนแกะรอยช้างป่าประมาณ7ตัวเพื่อดันให้มันเดินกลับเข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
ใช่ไหมไอ้ตรงนู้นอ่ะ
ช้างถ้าปกติเขาเดินอารมณ์ดีเขาจะเดินไป
ห่างออกไปประมาณ 60 กิโลเมตร การผลักดันช้างป่าช่วงกลางวันแม้จะเป็นเวลาที่คนมองเห็นแต่ก็มีความอันตรายพอกับช่วงกลางคืนเพราะเวลานี้เป็นเวลาที่ช้างหลับพัก เมื่อถูกปลุกให้ตื่นมีโอกาสให้ช้างป่าหงุดหงิดและหันกลับมาทำร้าย
ครับ
อ๋อครับ
ว่าผมตามข้างคลองมาเจอรอยอยู่ตรงนี้ทีเดียวเลย
ครับ ครับ
ว่า อันนี้เขาแกะรอยกันอยู่ชุดที่หนึ่ง ชุดสารวัตรดวงจันทร์
ครับ
แกะรอยกันอยู่ว่าช้างไปทางไหนแล้วก็เป็นชุดเดียวกันไหม นั่นแหละ
แต่ชุดที่เราตามอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ข้ามไปไหนแค่เดินตรงไปทางนี้
ยังครับยังเขาตรงไปเรื่อยๆ
ครับครับถ้าตรงไปทางนี้มันจะไปไหนต่อเส้นทางนี้
ครับ เขาจะไปตามคลองตลอด
ฮะเข้าบ้านไหมผ่านบ้านคนผ่านอะไรไหม
ครับ กลางวันไม่น่าเข้าครับไม่เข้า
อืมครับครับ
แต่ถ้ากลางคืนเข้าเพราะว่าช้างแดดร้อนๆนี้เขาไม่ออกที่โล่ง
คลองนี้มีชื่อว่าคลองกระพงไหลผ่านตำบลท่ากระดานมีป่าไผ่สองข้างทางเป็นแนวทางเดินของช้างป่าทำให้พวกมันใช้ป่าไผ่ในการหลบซ่อนช่วงกลางวัน ก่อนออกหากินในพื้นที่เกษตรบางจังหวะจะเดินผ่านหมู่บ้านหลายแห่งในตำบล นี่จึงเป็นคำตอบที่ต้องผลักดันให้พวกมันกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
เป็นป่าไผ่แล้วก็จะเป็นคลองแล้วชาวบ้านเข้ามาถึงยาก
อืม
แกก็คงอาศัยอยู่ที่นี่แหละครับ
ครับ
ดูจากร่องรอยแล้วเราก็เคยเจอกันอยู่ตรงนี้ประจำ
ครับครับเป็นตัวเจ็ดตัวที่เราว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่เป็นจุดตัวเป้าหมายที่เราติดตามอยู่นั่นแหละครับ
กลางคืนก็จะออกหากินในละแวกรอบตัวรอบคลองนี้
ใช่กลางวันก็มาพัก
พื้นที่ พื้นที่เกษตรกรรมนี้เขาทำอะไรกันบ้างฮะรอบคลองนี้
โอ้โห ตรงนี้จะเป็นแหล่งปลูกสับปะรดเลยเป็นแหล่งปลูกสับปะรดแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะปรับวิถีไปปลูกยูคาลิปต์ละตอนนี้ ครับ
แม้จะมีการสร้างรั้วกันช้างปล่อยกระแสไฟฟ้ากำลังอ่อนตามโครงการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระยะทางกว่า30กิโลเมตรในตำบลนี้ แต่โครงการนี้ยังไม่แล้วเสร็จ การป้องกันช้างออกนอกป่าเขาอ่างฤาไนจึงว่าประสิทธิภาพของโครงการยังไม่ได้ เฉพาะเขตอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราพบช้างป่าเดินหากินอยู่ในพื้นที่เกษตรและหมู่บ้านที่มีผู้คนหนาแน่นแทบทุกวัน การเผชิญหน้าจึงสร้างความเสียหายทั้งสองฝ่าย
มันก็จะมีช้าง ที่อยู่ที่ออกมาแล้วไม่สามารถกลับไปได้นะครับพวกเราเนี่ยจะเรียกช้างเหล่านี้ว่าช้างกระเด็นซึ่ง ตรงนี้คือเขาเป็นช้างที่ อาจจะเป็นช้างเดี่ยวหรืออยู่กัน 2-3 ตัว ตรงนี้ก็เป็นอันตราย ต่อชาวบ้านนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็เวลามาอยู่นี่ มันก็จะกลายเป็นช้างในพื้นที่ไปนะครับ เพราะว่า ปัญหาของเราเนี่ยก็คือ พื้นที่ของเราเนี่ยมีจำนวนเท่าเดิม แต่ช้างนี่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ มันก็มีปัญหาที่ว่าช้างที่จะต้องออกมานะครับ
ตั้งแต่ปี 2565 ถึงเดือนเมษายนปีนี้ ช้างป่าที่หากินในพื้นที่ตำบลท่ากระดานทำร้ายคนบาดเจ็บแล้ว 3 คน เสียชีวิตอีก 2 ราย และเท่าที่ติดตามพฤติกรรมการหากินของช้างป่า พบว่าพวกมัน ออกห่างจากป่าอนุรักษ์มากขึ้น นั่นเท่ากับเส้นทางการเดินที่ขยับเข้ามาในชุมชนหลายแห่งของตำบลท่ากระดาน ภควชมศรี Thai PBS รายงาน